ส้มเลยนะ พี่ลองมองสิคะ
โอ้โห ให้คนตาดี
เฮ้ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย กลุ่มใหญ่ด้วยนะคะเดินดุ่มๆลงจากตรงนั้นน่ะ อุ้ย เราอยู่ตรงไหน
ทีหลังต้องเอาของเธอก่อนแล้วลงมาทางนี้
อยู่ที่ไหน ก็นึกว่าจะเห็นน่ะ โอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ มันกลุ่มใหญ่เลยนะพี่ สีเหลืองส้มเลยค่ะ โอ้ ย้อนขึ้นไปบนโคกอีกเหรอเนี่ย
ตรงต้นไม้ป่ะ
ไม่ค่ะอยู่ข้างกอเฟิร์น อยู่ข้างเฟิร์น
พ่อดูตรงเฟิร์นเหรอเอาไม้ตีๆมองเอา
ไม่อยู่ไม่ต้องเขี่ยเลย มันจะเห็นเป็นดอกอะ ไหนเป็นเล็ง เล็งใหม่ ขึ้นไปเล็งจากตรงนู้น โอ้ อุตส่าห์ดีใจ สวัสดีจ้ะแอด ป้ามา หาเห็ดแชนทะเลน เอ๊ะทำไมไม่เห็นแล้วเนี่ย เล็ง ขอบใจนะแอด แล้วพี่เจอที่พี่เจอไม่มีแล้วเหรอคะ
ไม่เห็นนะ
โอ้ ย้อนใหม่สิ เนี่ยมองจากตรงนี้มันจะมีอยู่กลุ่มนึง อยู่ข้างเฟิร์น โอ้ ไม่เห็นเลยอ่ะ ไปดูใกล้ๆแล้วก็ไม่มี เราจะขึ้นไปบนเนินหรือว่าจะ เดินไปข้างล่างฝั่งฟากนู้น เอาไงคะ
ฟากนู้นเหรอ
ไหนพี่ยื่นถุงเห็ดมาวางที่ไม้ เนี่ยค่ะ นี่ ที่ได้ ให้ดูแล้วให้ดูแล้วค่ะ เออประหลาดมากอ่ะ สวัสดี12กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ มาหาเห็ดจ้า โอ้ยขอบใจหลายๆขี้ด้า มนุษย์ น้ำใช่ไหม มนุษย์ถ้ำ <laughs> ขอบคุณ ป้าขอบใจน้องๆทุกคน แสดงว่าโดนแดดแสงแดดมันหลอกอะสิ ตกลงจะขึ้นไปหรือว่าจะ
เพราะขึ้นไปเพราะตรงนั้นมี
มีเหรอคะ
ตรงนี้ไม่แก้แน่ใจเพราะเดี๋ยวเดินเลยจะไม่เห็น
ไป งั้นเดินขึ้น
เนี่ยขึ้นไปตรงนี้จะมี นี่สุดนะ
พี่เขาเพิ่งไปผ่าตามา พี่เขาเป็นต้อกระจกค่ะ ผ่ามาสองข้าง แล้วข้างล่าสุดพี่ผ่ามาเมื่อวันไหนนะ
เมื่อวันที่ 17 ที่ผ่าน
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะ ผ่ามา 4 วันดังนั้นเนี่ย ตาพี่เขายังต้องสวมแว่นดำอยู่ มันก็จะมองเห็ดไม่ชัด คิดาว่างไหนก่อน ระวังแมลง จ้า จังหวะท่านเจ้าที่เจ้าทาง ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ให้ผู้ข้าพ้อหลายๆ เนี่ยเป็นหยัง เหลืองเออเฮออยู่เนี่ยเป็นหยังสันดอก ค่าผ่าตาต้อกระจกแพงจัง หรือว่าที่อื่นจะแพงกว่านี้ ข้างละเท่าไหร่นะพี่ 4,000 ดอลลาร์ค่ะ แล้วสองข้างก็ 8,000 แล้วค่าอะไรอีกก็ไม่รู้ 900 ก็ถามพี่เขาแล้วประกัน cover ไหม ประกัน cover ไหม ยังไม่รู้ อ้าว พี่เขาบอกยังไม่รู้อะไร ก่อนจะไปผ่า ก็ต้องศึกษาเรื่องประกันก่อนสิ โอ้ย ไม้ค้อนเท้า เออ อยู่นี่ หว่างหนึ่งหันพอย่างย่างมา ปกติอยู่ป่าเนี่ย เห็ดแชนทาเรลหลายนะ หลายหลาย พอต่อมา ละว่าน้อยลง น้อยลง บ่มี มีปีนี้ยังให้เก็บ ได้เก็บ 10 กว่าดอกอยู่ นี่ ไม้เท้า <laughs>